Shopee สิบสอง สิบสอง เกมโชว์ฟังร้องได้ล้าน บอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ตื่นเต้นเร้าใจมากๆนะครับหัวหน้าทีมปะทะกันเอง พร้อมทั้งคู่แล้วนะครับคุณวอครับความซีเรียสจริงจังกับการแข่งขันครั้งนี้ขนาดไหนครับ
คือต้องบอกว่าซีเรียสมากครับ
ครับโอ้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าร้อยคะแนนเนี่ยมาตรฐานของทีมเราจะทำได้อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง สี่พันแปดร้อย
โอ้
โทษนะเป็นคนพูดไปเรื่อยอย่างนี้ตลอดหรือเปล่า ถามคู่แข่งคุณดีกว่าคุณวอ
เรื่องการร้องเพลงนี่ผมไม่แพ้อยู่แล้วนะ
ท่อนแรกขึ้นปุ๊บนี่โอ้โหยืนตบมือให้ห้านาทีเลย
ตบมือเพราะร้องดี
ครับผม
ถามก่อนดีกว่าคณะกรรมการคะในรอบนี้เนี่ยกติกาจะมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างคะ
พวกคุณทั้งสองคนนะฮะจะต้องร้องเพลงเพลงเดียวกันนะฮะแต่ละคนจะมีคะแนนคนละหนึ่งร้อยคะแนนไปขึ้นที่ใครคนนั้นเป็นคนร้องนะคะใครทำไม่ตรงใจเราสองคนคะแนนจะถูกตัดทีละห้าคะแนนฮะ
เมื่อใดก็ตามที่ร้องแล้วคะแนนเหลือแปดสิบคะแนนกำแพงจะค่อยๆดันคุณโอ้โหคุณจะเหลือพื้นที่ยืนน้อยที่สุดจะดันคุณไปส่งถึงบ้านพี่ แต่ถ้าเกิดใครที่มีคะแนนน้อย คุณต้องสไลเดอร์ลงมาจนถึงบ่อน้ำด้านล่างตรงนี้
ทั้งสองคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ผมขอมอบเวทีนี้ให้กับคุณยินและคุณวอกับเพลงด้วยรักและปลาทู
คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มานะ เข้ามาเข้าก็คลอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเงาเมียวเมียวเมียวเงาก็แปลตัวว่าฉันต้องการเธอ ฉันนั้นเธอให้กอดขอฉันก็ให้กอดเธอนั้นนั้นนั้นรีบหลีกไหม ใจฉันไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อยเดินตามลมดีก็จะจะคอยทั้งวันนะ และไม่เปลืองอะไร เลี้ยงเอาไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่ดูแลด้วยรักและปลาทู
เสียงไปไหน
นี่แค่ครึ่งเพลงไงนะเนี่ย
เท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ลองเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาขอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาจะคอยทำตัวน่ารักต้องการเธอ
รักกับฉันไม่เปลืองอะไร เรียกเอาไว้ในใจสักคน
ไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแต่เธอดูแลเธอฉันแล้วก็เปิดดู
ถ้าเธอเธอเกินใจฉันก่อน แล้วน่ารักกว่านี้มีอีกไหม รักไม่ถูกเลี้ยงไม่เหนื่อย ถ้าเธออารมณ์ดี
ต้องเดียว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 ก็มาโอ้โหมองไม่เห็นเลยครับ คิดว่าฉันเป็นแมวตัว
เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแต่คอยนำตัวน่ารักให้เธอดู
เมียวเมียวก็มา เข้ามาเข้ามาคอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงามันเป็นแปลว่าฉันต้องการเธอ
รักกับฉันไม่เปลืองอะไร เลี้ยงเอาไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่ดูแลด้วยรักและปลาทู
เมียวเหงาอย่าเพิ่งจำเป็นฉันต้องการเธอ
รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่ดูแลด้วยรักและปลาทู
ภูมิใจมาก
อยากให้ไปย้อนดูตอนที่มันอวดกันตอนแรกอะ
สรุปคะแนนกันเลยนะ
ครับผม
คุณหยินทำได้ดีมากๆนะครับจากหนึ่งร้อยคะแนนตอนนี้ทีมของคุณหยินเหลืออยู่ยี่สิบห้าคะแนน
สุดยอด
พี่วอล่ะพี่วอ
พี่วอนะครับจบไปด้วยคะแนนยี่สิบคะแนน
และนี่เป็นประวัติศาสตร์ที่ทาง Shopee จะต้องจารึกไว้ครั้งนี้ยินชนะวอ
ชนะนะแต่คะแนนมัน
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วพี่วอคะแนนน้อยกว่า
พี่วอก็จะต้องลงมาด้านล่าง
แต่ เอฟ ซี คู่หมูยอของหยินวอเขา
เออ
บอกเฟิร์นมาบอกว่า
ว่าอะไร
อยากเห็นทั้งสองคนลงพร้อมกัน คุณผู้ชมทาง Shopee Live อยากให้ลงพร้อมกันไหมคะ
ใช่
ถ้าอยากให้ลงพร้อมกันหนึ่ง สองทีมสิบสองรัวๆมาเลย
ครับทีมเลยครับ
ตอนนี้โอ้โหสิบสอง สิบสอง สิบสอง สิบสองนี่
มาเต็มเลยฮะ
พร้อมไหมคะทั้งสองคน
อามาฮะ
มา
หนึ่ง สอง สาม
เร็วขนาดนั้นน่ะอุ้ยลงเร็วมาก
เออเร็วมาก เอ็นดู
โอ้
เขาทำได้ดีมากๆทั้งสองคนเลยครับแล้วเขาลงลงมาแบบคู่เลยครับเชิญเชิญ เราคงต้องถามกรรมการแล้วล่ะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างถึงได้กดกันบ่อยเหลือเกิน
เรายังต้องพูดอีกเหรอฮะ
บอกได้เลยนะว่านี่เป็นรายการที่อยู่บนพื้นที่สูงมากแต่ทั้งคู่ดำน้ำได้ดีมากเลยนะคะ
อยากสอบถามว่าทำไมในครั้งนี้เนี่ยหยิ่นถึงได้คะแนนมากกว่าวอ
ต้องบอกว่ามันมีความผิดพลาดน้อยกว่าไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะห้าเท่านั้นเองก็คือมันมีผิดแต่ว่าพี่กดไม่ทัน
ดีเจนุ้ยล่ะคะ
น่ารักเขาร้องเพลงได้น่ารักมากเวลาชอบอะไรที่น่ารักประทับใจไอ้มือไปไอ้น่ารักเนี่ยใช่
สรุปแล้วนะครับทีมที่ชนะนะครับก็คือทีมของคุณยินครับ
และแน่นอนค่ะทีมหยิ่นชนะนะคะคุณผู้ชมที่ชมอยู่รับไปเลยค่ะโค้ดรับเงินคืน สิบสองเปอร์เซ็นต์ coin สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทโดยคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะสามารถเข้าไปกดเก็บโค้ดสุดพิเศษได้เลยที่ Shopee Live ในแอปพลิเคชันของ Shopee ต้องรีบนะคะเพราะโค้ดของเรามีจำนวนจำกัดและใช้ได้แค่ถึงก่อนเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นค่ะ